ได้ไหมพี่ชุด อ่ะก็มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากห่างหายไปนานเนาะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตงานในอูครับการรถต่อใหม่คันสุดท้ายของอูครับผม ก็คูโบต้าครับคันนี้ก็ สิ้นเดือนส่งครับ เหลือประกอบอะไรใส่อะไรก็เสร็จเกือบหมดละ ก็ ยันมาครับ ยันมาตั้งซองหล่อนำเหมือนคูโบต้าครับ ฝากติดตามผลงานครับ จะวิ่งได้ไหม คันนี้ก็รอส่งงานสิ้นเดือนครับ รอเจ้าของมา ก็ มาดักทาย เอฟ ซี มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ทีมช่างก็ทำอูครับยาวๆอูกำลังประกอบกัน อะไรประกอบเรื่อยๆครับ ปากข้อขึ้นแล้วครับกำลังทำมันลังขังพอมีวันยืนพวกนี้ก็ จะขึ้นมันลังคารถครับ อุ้ม ตูด ตูดได้ครึ่งตูดแล้วครับตอนนี้ นี่ ให้ทำโอสองคนครับ เจ็บตา สองสามคน ครับบานครับทำโออยู่ เจ็ดคนครับวันนี้ นะ ทำโอก็มีช่างแก้วช่างนัด นัดหน่อยนัดใหญ่ครับสองนัด นัดช่างถึงและช่างชน ช่างชนดัดอะไรทำไมมันเอียงกันน่ะละดัด ไม่ไม่ตั้งลูกให้มันตรงล่ะ ตั้งไม่ตรงนะมันก็บีบไปนั่นใจงอ อ่ะเดี๋ยวไปดูรอบๆคันพี่น้องเดี๋ยวดันคู่ตากับยุดรับกันครับสองลูกชุดไทย อะไรก็ประกอบไป เป็นบางอย่างครับประกอบมวลไปครับกำลังไล่ขึ้นท่อครับตอนนี้ วันนี้คนขึ้นตูดก็บานแล้ว งานเชื่อมครับ งานเชื่อมโดยช่างชนครับ ทีมงานเด็กหน่อยขี่กระตือกฮัดเชื่อมครับ มีเก่งมีเก๋าแต่เราก็พอทำได้ครับ ประมาณนี้ครับช่างชน ของดีโซนอีสาน ฝากติดตามผลงานส่องอูช่างโกเนาะ ปีหน้าจองคิวได้ครับ จะบิ้วรถซ่อมรถ ขึ้นรถไหมครับ ราคาจบตามที่คุยกันพี่น้อง ทำตามงบจบตามเงิน คันนี้นากาก็ ประมาณนี้ครับ ประกอบแผงนาไว้แล้วพี่น้อง ก็ฝากติดตามผลงานเนาะ จักนานๆมาก็จักไม่รู้จะพูดอะไรพี่น้อง นี่จะอะไรครับ กำลังเริ่มประกอบ ทันไม่ทันเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ วันที่สิบต้องลงเกี่ยวแต่ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องเลยพี่น้องเลย ใครมีทุนเอามายืมก่อนเด้อ ช่างกำลังไหลวางตอมอครับ ช่างน็อตกับช่างชุดช่างแก้วไหลระบบ สายพานครับ ช่างแก้วช่างแก้ว ช่างน็อตครับชี้กับปอดปอดเปียดครับ ได้ไหมล่ะน็อต เดี๋ยวไปดูไกลๆครับดูตูด ตูดแบบเกือบพวกนิดๆ ตูดก็จะประมาณนี้ครับ งานไม่ค่อยเนียนครับพี่น้อง เนียนเขียวครับ ก็เน้นแข็งแรง แต่จะมาไหลเนียนทุกจุดก็คือปีนี้คือจะไม่ได้เกี่ยวครับเกี่ยวปีนาครับ สุดท้ายแล้ว เขาการันตีที่การทำงานครับ การใช้งานมันต้องมาก่อนความสวยครับความสวยไม่ใช่ไม่สำคัญความสวยก็สำคัญครับ แต่สำคัญที่สุดคือไปโรงงานรถต้องใช้งานได้ครับพี่น้อง ไม่ใช่สวยอลังการไปโรงงานแล้วใช้ไม่ได้แบบนี้ไม่เอาครับ ทีมงานสั่งกำลังไหลเชื่อม กำลังไหลจะติดกระบอก วางตะมอแล้วครับ คาดว่าน่าจะระบบตมระบบสายพานน่าจะเสร็จครับระบบยิงลม คลิปนี้ก็มาชมประมาณนี้นะพี่น้องไปชมรถใหม่ครับ อ๋อเดี๋ยวไกลๆจะแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับยังไงก็ฝากติดตามช่องอูช่างโกเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอทำงานก่อนครับช่วงนี้เร่งด่วนสุดๆสวัสดีครับผม